โอ้เขาหูดังหมดเลย ดังจริงๆมันน่ะ
วันนี้รับบทเป็นพ่อค้าเครื่องแกงหนึ่งวันนะคะ
มื้อนี้มาฝึกงาน มัดเครื่องแกง
แรง
เก่งแกง
ฝึกงาน ทดสอบ
สภาพว่า นี่
เฮ็ดส่งขายตลาดแม่ค้าอีกเทื่อนึง
บ่พ่อ
เออ พ่อไปไหน
พ่อน่ะ
เอาพ่อเลยไปเลย
พ่อเราก็ได้อยู่เราต้องมาหยิบตัวพ่อไป มันเป็นไงล่ะ
อันนี้
ข้าวคั่วอะไรเนี่ย
ขายนี่ขายจังไดแม่ ขายส่งจังไดนี่
ขาย อ่ามันละ10 บาท ที่กำ
มัดละ10 บาท4 มัด
ที่กำ
ที่ทำ
ที่มูเนี่ยที่แสกแสกเขาเสีย
อืมที่กำ
เนี่ยที่แสกเขาเสีย10 บาท
โอ้ย
เอาอันละ5 บาทเฮาขาย
โอ้ไอ ขายส่ง
ถ้าขายส่งก็คือสี่อัน แต่ว่าขายอันนี้ก็5 บาท
อันละ5 บาท
บ้า
ขายส่งเลย4 มัด10 บาท แต่ขายใหญ่เป็นกำเนี่ยกำละ5 บาท
น้องบ่ได้ซื้อตะไคร้โอเคอยู่ สบายอยู่
ตะไคร้กับใบมะกรูดนี่ซื้อเพิ่นมาอีกทีหนึ่ง
คืออยู่ว่าฟังหมดไปเลย
เพราะว่าเขาเจ้าของ เพิ่นปลูกว่าท่านใหญ่ พี่นา
ไงบุบุ
ทางเจ้าของสวนว่าสิบ่สิไอ้
ได้คือสักไข่ลูกเห็ดเอาของเองลงงานหน้าเลย
ลงตะไคร้
มันน่าเลยจริง
ถ้าเราปลูกตะไคร้ใดใบมะกรูดใดเขาจะลดต้นทุนได้หลายเลย
ลงทุนไม่ได้ง่าย ขายเอาเองก็ได้มันทำคับขายเขาได้หอด8
เอา
บาท9 บาทหาใช้ได้
เอาละ
เอาโอ้จังฟังเนาะ
แล้ว
แล้วข้างหลังทำอะไรข้างหลัง
กำลังปอกเผา ไปยางไม่อย่างนาน
เอาละ
อาชีพแม่ค้า อาชีพแม่ค้าก็แบบนี้นะ
ปะขาเด็ดไอ้ยี่ปะขาว่า จมดีว่าปะขา
บ่ครับ อันนี้เป็นผู้รับจ้างอีกที
พี่ว่าคุณรับจ้างว่ามึงจ้างก็ออกเฝ้า
ก็รับจ้างปอกเผา
ผู้รับจ้าง
มือจะไหนมือจังบาทรับจ้าง
มือละวัน ทำมือละวัน
ว่างได้ก่อนไอ้มือละวันก็ได้ถือเงินหลายแต่
มันไม่เสียของเงิน ถือไปซื้อของอยู่ ซื้อของก็ ไล่ของให้เงินพอดีครับ ยามทั้งไก่เงิน
โอ้ยหมวกนะผู้ให้เนาะหมวก
วันนี้ผ่ากี่ลูกแม่
ฮะ
เอาไป
วันนี้ปอกกี่ลูก
อาจจะไปตัดผมก็เลยไปตัดผมอยู่
จักลูกละมือ 30 40 50
50 ลูก
10 ลูก
50ลูก
มันมีนอปลอมเลย ไปปลูกกันเลย
คนไทยคือบ่ทำขายกับคนไทย
นี่เหลือเห็นเริ่มเรียบ
50 ลูกลูกจักบาท
เห็นเล่มเล
มะพร้าวได้มาได้ใส่
โอ้ยอย่าบ่อยากโม้หลายบ่ได้ เขาสิมาขายให้
ไปบอกราคาไปบอกราคาขายมาให้
บอกแล้วบ่ได้
ราคาน่ารัก
ประมาณ
เออน่ารัก
เป็นประมาณ
เอาแต่ราคาสี่
ขายยังไง
ถ้าซื้อจ้ะ
ขายยังไงนะ
ซื้อ6 บาท10 บาท
บอยอะขายยังไง
ขายให้
เขารับซื้อมา
ขายความรู้ 50
ไว้ ไม่หน่อย อยู่แต่เนี้ย เอาเบาเนาะ โอ้บ่ได้ก็อยู่
โอ้
ตัดออกก็ได้อันบอกว่าได้
เอาบ่ได้
แล้วพ่อค้าอันนี้ล่ะ
ราคาลูก50
ไหนไหนฝีมือ
บอกไปทีละ
ไหนตรงไหน
พอขาดตะไคร้
ลูกห้าขีด
เอาประมาณ10นาที
พ่อเพียง
15 นาที
ได้ผลไม่ได้กันพันไม่มีหนีกิน
ก็กินแล้วเนาะเห็นสิเนาะ
พ่ออยู่พ่อกินอยู่เอาไปจะไปตองกล้วยทุกคนเอามือนี่จะ300 300 มันก็บ่เหมือนหลายเด้บัดนี้300 ไปตองกล้วย
โอ้ย นี่มียังไง
อืม
ขายเจ้าของเขาอยู่บ่ได้
มัดละ20 บาท15 มัด
เดี๋ยวมันบ้ามันมาเอาไป
15 มัดก็300ถ้าเทศกาลขายดีนั่นนะ เป็นอันนี้ก่อนเออเนี่ยยัง ข้าวมะพร้าวนะ คือยังอันเฮ็ดเขาที่เกียบ
อะไรว่า
อาชีพ ครอบครัว อาชีพแม่ค้า
อีกหน่อยก็ต้องอีกหน่อยเนาะ
เอาเหยาะเอาเหยาะกิน มะพร้าวเป็นหลัก
บ่ได้พาเมียไปหนีเมียพาไปหนี
โอ้ย นี่คือว่ากันตอนไปเอาคือว่านายประคอง คือว่าอ่านว่านางบุญเพ็งนี่เขียนว่านายประคองเห็นไหม
มา
แต่หนีไปเห็นไหม โอ้ยยัง
โอ้คืออยู่อ่อน
อืม
คืออยู่อยู่น้ำใดอยู่ดอก
คือ
คืออยู่เด็กฝึกหัดมื้อนี้
เห็ดเห็ดมันแกงดีเนาะอันนั้นเนาะใต้ดิ แกงดี
ทำอะไรก็บ่เป็นหน้าได้ทองคนดอกง่ายมากยังเฮ็ดเป็นโอ้ย
ว่าคืออยู่
พี่ก็ไปทะเลเทแผดได้ใส่ดอก
ก็จะมายึดอาชีพแม่ค้านี้ได้นี่
มาจากเรือสหกรณ์ก่อนสหกรณ์เจ๊งมันค่อยมาขายของตลาดเช้า
ของมันอย่างเงี้ยเหรอ
ตะกี้รับจ้างตัดอ้อย
คนถ่าย คนถ่ายนั่นท่านี่รู้แล้วเป็นนั่นเป็นนี่เนาะเขาก็
ไฟไหม้
ถ่ายว่าถ่ายไป
ตัดอ้อยไฟไหม้ลำบาก
เริ่ม เริ่มยึดอาชีพแม่ค้านี่ ได้จักปีแล้วเนี่ย
หลายเนาะ
โอ้ยแกตั้งแต่ลูกน้อยๆอยู่เนาะอีจิ๋ว
59
มาตั้งแต่พู้นเลย
ทอน
บ่ไปจริงจังอันนั้น
เริ่มที่มาเฮ็ดนี่แหมเฮ็ดแบบจั่งซี้นะนี่
ทหาร19
เริ่มขายเขา59
พ.ศ. 59
59 10
เขาก็เริ่ม
6 ปี
เอาก็เริ่มกล้วย
โอ้เป็นพ่อค้าบ่ที่อาชีพสร้างเลย
เขาก็เริ่มกล้วยเริ่มมะพร้าวแล้วก็จะมาเริ่มเป็ดเริ่มไก่เริ่มหมูไปตัว
อืม
เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ เลี้ยงแล้วก็บ่ขาย
เริ่ม จากจุดน้อยๆ ทยอยเริ่มขึ้นมีหลายเรื่อยๆเรื่อยๆ
แม่น
อาชีพรับอาชีพช่างเลย
สร้างบ้าน
ที่ เฮ็ดทำบ้านเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยัง
เป็นพ่อค้าแล้วก็เศร้าเลย
ตากแดด เทิงหลังคา <laughs> เหลือม่งๆ
เขาไปสองเขาไปเฮ็ดเฮียนสอง
เฮ็ด
ทาสี
ผู้เดียวก็เฮ็ดสองคนกับเมียนี่ก็เฮ็ด
เฮ็ดมาเหมา
รับเหมาสองคน
เป็นหลัง
เป็นหลังเลยเห็นบ่สีเขียวอยู่หันด้วยนะ
เห็นว่าหลังไงที่ หลังไงที่แลเข้ามาเห็นบ่
เขาบอกละมันเห็นบ่จ้ะ
ลงทางน่ะ สองชั้นนะ
อืม
ทางนั้นบ่
เขียวเห็นไหม
นั่นล่ะหลัง
ฝั่งตรง
ที่
พอหลัง
ข้ามนะ
นั่นน่ะเขตสองคน
ไม่อยู่ซ้ายมือตรงที่บ้านที่มะนาวโห่ใช่ปะเราก็จะถัดไปอีกอ่ะนั่นแหละ
อืม
มันมีสองชั้นหลังไงเห็นไหม
พ่อทำ
มันมีสีเขียว
มุงสังสีเอง ตีฝ้าเองลงมาตัดเองไปตีเอง
โอ้
หลังอยู่บ้านมันนี่
ขึ้น
อันเกือบคู่นี่นะเอาลองตองได้ตัวนึง
หลังเย็บแปะเราต้องวัดเนี่ยทางคนไม่ให้เขา นั่นน่ะ เขาก็ไปเฮ็ดผัวกับเมียกันเลย
ดีแล้วเนาะเฮ็ดอาชีพขายค้าขายบ่ไปก็เมื่อยก็เซา
หลังได้แล้วเอาแต่เข่งมือบ้าน
เมื่อยก็พัก
เบิกเบิด
บ่เมื่อยเขาก็เฮ็ดต่อ
เบิกกินเบิด
อืม
เป็นลูกสาวตัวเบิด
บ่ต้องเข้างาน8 โมงเลิก2 ทุ่ม วนเวียนอยู่ส่ำนั้นล่ะ
เขาบอกถูกอยู่เนาะ ไปงานไปเฮ็ดงานเขาก็ได้เงินดีอยู่แต่กี้
เฮ็ดของเจ้าของเฮ็ดน้อยได้น้อยเฮ็ดหลายได้หลาย
นั่น
คันบ่เฮ็ดเป็นจั่งใดบัดนี้เมียจ่ม <laughs> เมียด่าอีก <laughs>
เป็นคนตอนนั้นว่าเป็น โตเป็นอาชีพนี่คือคนมาจ้างหลายเลย
แต่มันก็สิลำบากเจ้าของไง มันก็สิบ่ได้อยู่จั่งซี้ไงนี่ยังได้อยู่ของเจ้าของอยู่ นั่งก็สิตื่นเช้าก็สิไปเฮ็ด ขึ้นสีขึ้นหยังแล้วทาสีแล้ว
ถามหาแล้วกันเลยไปเจ้าไอ้นี่เราเลยบ่กล้ามาจ้างอีก
อืม
วางมือแล้ว อะ
โยกินก่อนได้แม่ โอ้คือแต่ว่าวัน
สี่มัด 10โอ้
ของแล้ว
ไปส่งมันก็ได้ง่ายแหละเขาก็ไปยืนเท้ายืนเนาะเขาบ่คือเฮานั่งขายนั่งขายกัน
ได้อยู่
ถ้าส่งก็ส่งเลยเนาะ
อืม
เฮ็ดส่ำใดก็ได้ขายส่ำนั้นหมดส่ำนั้น
ขายคู่กันเลยคู่ละ8มัดคู่ละ7มัดขายมันขายตรงเขานี่บ่คู่กันเลย
เสียง่ายมันมีเวลาเฮ็ดเองมันกูมัน
ไป
แต่ว่าเราขายเองนี่มันก็ได้หลายกว่าไอ้กว่าส่งอะนะ
ได้หลายกว่าแม่น
ถ้าเราบ่มีเวลาไปนั่งขายมันเสียเวลา
มันมีหรอกว่าอันแบบทำนี่แหละมันไม่หลาย โลก
ลูกค้าบอกไปเอาของผู้อื่นก็บ่ไป
อิหยัง
เคียงแกง บอกให้ไปซื้อของผู้อื่นนี่ก็บ่ไป
มันต้องมีใครเป็ดไปเขาบ่
บัว
หาคนสองวันไม่เอาไป
มันเย็นมาเอาเหมาผู้เดียวหมดเอาหมดเอาหมดพุ่นน่ะมื้อเช้าน่ะ
เราเห็นไปหลายเราก็ยังมาเอานี่
บ่ให้ผู้อื่น งมจมตาไปเลยเนาะจมไปหมดเลยเนาะ เก้าแผง
เดียวเลย
ผู้เดียวเลย
บ่แบ่งผู้อื่นเลย
มื้อนี้น่ะเราเพิ่งเอาก้อนแผงนึง มี10แผง
จุ่มใบไปเลย
มันเป็นเดี๋ยวเราก็บ่แปลมันไกลหน่อย
ฮะ
เฮ็ดยังบ่ติ
มันเป็นเรื่องเราก็มันก็ไกลหน่อย
จากยังวะมันก็โพดโพโพดเดะ
เนาะบ่ร้อยกว่าไม่50นี่ก็
เป็ดมาสิคือไอ้เนี่ยอยู่ซั่น
เป็ด 150 ขายได้50หน่วย
หาจักหน่วยอีกร้อยอีกร้อยหน่วยไปใส่
มันเป็น
บางอย่างเป็นร่วมกันคือไอ้เนี่ยอยู่ซั่น
ไม่มีนะเมื่อเช้าเนาะ ผ่านบ่แม่คือบ่ คือบ่
อืมคือ
ให้สามหัวสี่หัวพอดีเนาะ
บ่คือดอก
บ่แม่น
หัด
เรียนฝึกเรียนหน่อย
หัดไปเรื่อยๆก็สิคือดอก
จักหน่อยเราก็สิคือถ่ายทอดให้เราล่ะคือนี่
ลูกค้าตามหาได้มาตรงๆ
ใบหมูหลายๆ เขามักใบหมูหลายๆพวกเขามาซื้อ
เป็นนายตัวเองครับ อาชีพแม่ค้า
ค่าใช้ของอย่างนี้มันยังอยู่ใส่ค่านี่
บ่คามันดำ
ว่ามันบ่ดำย้อนดอก
ดำ
แล้วมันหอดมือจะปาดค่าได้สิมาเข้ายืนถ่ายอยู่ก็
ยืนหากระตาก็บ่หนีบอกไปเอาพื้นบ่ไปเหอะบอกกลับขึ้นหนีเลย บ่เอาไปเอาบ่เจ้านั่นแล้วบ่เอา ถ้าเอาจนนางยืนถ่า800กับแม่8มัดหันบ่หนีหันนี้คือพื้นมาสุบแท่นแม่ก็ให้พื้นไปสินะ
เออ
เราก็บ่หนี
ต่อจนได้
เรียกใหญ่เอากันที่คนหาก็กดดันผู้มัดผู้เดียววันนี้
ก็ดังก่อนหลวงพ่อพาไปพอ
มันสดเนาะอันนั้นมันอาจสิดำแล้วมั้งเขาเลยก็เลยบ่เอา
มันก็ขึ้นอยู่มันก็ขึ้นอยู่อันนี้เท่าไหร่นะ
เนี่ยอีหอย
ถ้ามัดใหญ่บ่ล่ะ อันนี้มัดใหญ่อยู่เด้
โอ้ใส่สามมัดใส่สามที่นี่ล่ะ
อันใหญ่ก็สาม
ตามนี้ก็สาม
หน่อยก็สี่
แม่น ว่าน่ะให้เขาเฟรมได้น่ะให้หอยอะ
ยางสายดาบอยู่นี่แหละ
เกิดมีลูกแบบใดนี่หึ
จับคือมันลอย
ก็คือว่ามันท้องมันบ่ได้ท้องหรอกมั้ง
มันลอยออกเลยหน่อยมันบ่
จักว่า
เนาะเอาเป็นแบบบ่ มันเรียนอะไรรถดีไรนะแปะ
ก็สิแทงไปดิ
มันแท้งบ่
หมู่ก้อนหาหกตัวตายเบิดเลยเนาะแทงลูกตายเบิดเลย
บางหนึ่งมันอ้วนกว่านี้
จะนาทีละ
12แล้ว
มันเป็นหมันเลย
ก็มันแล้ว
ไป
โอ้ยยำมาอย่างนี้บ่แซ่บ ยำมาอย่างนี้บ่แซ่บ
โอ้ คือล่ะ
<laughs> ขี้คร้านได้เด่น
อาชีพเกษตรกร อาชีพพ่อค้าแม่ค้า
อืม
อยู่ได้ถ้าเราขยัน
อืม
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ